สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร SSR ตัวเก่าอย่างอัศวินจักรกลหรือที่เรียกกันว่า Metal Knight กันนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นตัวเก่าเนี่ย เพราะว่าเจ้าตัวนี้เคยหาได้จากการสุ่มเปิดในตู้ตั๋วดำมาก่อนครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้อีเวนต์สุ่มหา Metal Knight ที่ว่าเนี่ยก็ผ่านไปนานพอสมควรแล้วน่าจะสักประมาณครึ่งปีได้แล้วครับ ดังนั้นในอนาคตเนี่ยผมเองก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้เจ้าตัวนี้อีกทีเมื่อไหร่นะครับ แล้วถ้า return กลับมาเนี่ยจะมาให้เราสุ่มจากอีเวนต์เดิมไหมด้วย แต่ว่าก็ถือซะว่าคลิปนี้เป็นการหยิบตัวเก่ามาเล่าใหม่ให้ฟังกันแล้วกันนะครับเผื่อใครมีโอกาสได้มันเก็บมาไว้ในพอร์ตก็แล้วกันเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้เรามาเริ่มกันที่ค่า default stat ของ Metal Knight กันก่อนนะครับ จากที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่า default stat ของ Metal Knight เนี่ยพลังโจมตีจะอยู่ที่ 422 ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 107 ค่า HP จะอยู่ที่ 2531 แล้วก็ Speed จะอยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็อันนี้ผมทำตัวเปรียบเทียบ SSR ในกลุ่มสายเทคนิคมาให้ทุกคนดูกันนะครับ ซึ่งผมจะเอาตัวที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเข้ามาด้วยอย่าง G North SSR อัศวินขับเคลื่อน แล้วก็เทพจักรกล G4 มาเปรียบเทียบรวมกันด้วยนะครับ สรุปสั้นๆก็คือว่าค่า default stat ของ Metal Knight เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นตัวจากตั๋วดำที่เก่าที่สุดในกลุ่ม แต่ว่าค่า stat ของมันก็ยังยืนหนึ่งในกลุ่มสายนี้อยู่นะครับ ก็จะถือว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเผื่อใครอยากจะเป็นเน้นปั้นที่ตัว stat โดยตรงนะครับ ผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าผมจะนำตัวค่า stat มาทำไม คือบางทีมันจะมีผลในระดับหนึ่งในโหมดดวล real time ด้วยครับ เพราะว่าโหมดนี้เราจะไม่สามารถเอาค่า stat ที่เราปั้นมาแล้วเนี่ยมาใช้ในโหมดนี้ได้ เราจะเอาแค่พวก core แล้วก็พวก passive หรือ Ultimate Skill ที่เราอัปเกรดมาแล้วเข้ามาได้ในโหมดนี้เท่านั้นนะครับ ยังไงก็ตามสายเทคนิคนี้จะขาดแคลนสักนิดนึงในเกมนะครับ ดังนั้นก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ กว่าเขาจะทำ balance ตัวกลุ่มนี้ให้เยอะขึ้น ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นตัว rare สำหรับการฟอร์มทีมอยู่นะครับ มาว่ากันในส่วนของสกิล Metal Knight กันบ้างนะครับ สกิล Metal Knight สกิลแรกจะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดียวสร้างพลังโจมตี 120% แล้วก็ทำให้เป้าหมายติดสถานะเผาไหม้ 2 รอบ ซึ่งการเผาไหม้จะสร้าง damage ต่อเนื่องให้อีกฝ่าย 50% นะครับ ก็หลักๆก็คือจะโจมตีใส่เป้าหมายแล้วก็สร้างสถานะเผาไหม้ไปพร้อมๆกันโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานสักจุดนะครับอันนี้ ต่อมาที่ ulti ของ Metal Knight นะครับ ulti ของ Metal Knight เนี่ยจะใช้พลังงาน 2 จุดเพื่อสร้างพลังโจมตี 100%ใส่ศัตรูทุกตัวในสนาม 5 ครั้งติดต่อกัน แล้วก็สร้างสถานะเผาไหม้ให้กับเป้าหมายหลัก พร้อมกับทำให้ศัตรูทุกตัวมีโอกาส 50%ที่จะติดสถานะบาดเจ็บ แล้วศัตรูที่ติดสถานะบาดเจ็บจาก ulti ของ Metal Knight เนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มอีก 50%เมื่อถูกโจมตีครับหลักๆของ ulti อันนี้ก็คือเป็นการสร้างสถานะ debuff effect แบบเผาไหม้กับบาดเจ็บ 2 อย่างนี้ใส่ศัตรูเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะบาดเจ็บเนี่ยจะทำให้บาดเจ็บเป็นหมู่ได้ เพราะว่าถ้าศัตรูติด debuff อย่างสถานะบาดเจ็บแล้วเนี่ย แล้วมีตัวของฝ่ายเราโจมตีใส่ตัวที่บาดเจ็บไป ก็จะโดน damage เพิ่มไปอีก 50%ซึ่งถ้าอัปเกรดอาวุธเป็น 3 ดาวด้วยเนี่ยก็จะโดนไปเป็น 65%นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าสถานะบาดเจ็บจาก ulti ของ Metal Knight เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเสริมให้ passive ของ Metal Knight ทำงานได้ดีขึ้นด้วยครับ ส่วนสถานะเผาไหม้ที่เกิดจาก ulti ของ Metal Knight เนี่ยถ้าเกิดว่าอัปเกรดอาวุธเป็น 3 ดาวแล้วมันก็จะสร้าง damage ต่อเนื่องจากการเผาไหม้ให้ 100%ของพลังโจมตี จากเดิมที่ให้แค่ 50%เท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่าจะน่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถึงแม้ Metal Knight เนี่ยมันจะสร้าง debuff effect บาดเจ็บกับเผาไหม้2อย่างนี้ใส่ศัตรูได้ แต่ว่า debuff effect เผาไหม้เนี่ยกลับทำให้เป้าหมายหลักแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่จะติดสถานะเผาไหม้ตรงนี้นะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องเผาไหม้แล้วเดี๋ยวผมจะทำตารางสรุปเรื่องเผาไหม้เทียบกับตัวละครอื่นให้ดูกันหลังจากอธิบายส่วนของ passive เรียบร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับ passive ของ Metal Knight จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือศัตรูที่ติดสถานะบาดเจ็บเนี่ยจะ buff พลังโจมตีให้กับสมาชิกในทีมของเรา 10%ต่อ 1 ตัว ทับซ้อนกันได้สูงสุด 3 ตัว ก็จะเป็น 30% แล้วก็ถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ยก็จะได้ทับซ้อนถึง 4 ตัวเป็น 40% นะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็คือศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้เนี่ยก็จะติดสถานะอ่อนแอลงไปด้วย 1 รอบ พลังโจมตีศัตรูก็จะลดลงเริ่มต้นที่ 10% นะครับ ถ้าอัปเกรดสูงสุดเนี่ยก็จะลดลงถึง 25% ต่อ 1 ตัวเลย ซึ่งไอสถานะบาดเจ็บหรือสถานะเผาไหม้เนี่ยถ้าสมาชิกคนอื่นในทีมสร้างสถานะพวกนี้ใส่อีกฝ่าย passive ของ Metal Knight ก็ทำงานได้เหมือนกันครับ สรุปสั้นๆของ passive Metal Knight ก็คือสถานะบาดเจ็บเนี่ยจะช่วย buff damage ให้กับฝ่ายเรา ส่วนสถานะเผาไหม้เนี่ยจะ debuff damage ศัตรูนะครับ ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของผม Metal Knight เนี่ยเหมาะจะเป็นตัวเปิดโจมตีเพื่อให้ติด debuff effect และ support damage ครับ เพราะถึงแม้ว่า ulti จะอัปเกรดแล้วพลังโจมตีก็ยังแค่ 120% อยู่ แถมโอกาสสร้าง debuff effect อย่างเผาไหม้ก็สร้างได้แค่ตัวเดียวด้วย ในขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ย debuff เผาไหม้ถ้ายกเว้น Lightning Max แล้วเนี่ยจะสามารถสร้าง debuff เผาไหม้ได้มากกว่า 1 ตัวตามตารางที่ผมเอามาให้ดูนะครับ อันนี้ผมทำออกมาเป็น Excel นะครับ มันก็จะดูเป็นการเป็นงานสักนิดนึง ถือซะว่าเรามาเข้าหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาเผาไหม้กันแล้วกันเนาะ <laughs> ตัว Metal Knight เนี่ยครับผมจะทำไฮไลท์สีส้มๆเอาไว้อันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขขวามือเนี่ยครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีจาก damage ต่อเนื่องนะครับว่าความสามารถเผาไหม้ของแต่ละตัวเนี่ยสามารถทำ damage ได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขวาสุดนี้ครับก็คือจำนวนสูงสุดที่จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเผาไหม้ได้ในการโจมตีเพียง1ครั้ง จากที่เห็นเนี่ยครับจากที่ผมเอามาเทียบ ผมจะไฮไลท์เอาไว้ด้วยนะครับว่าตัวไหนที่สามารถสร้าง damage ต่อเนื่องได้เป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะครับอย่างถ้าก่อนอัปเกรดอาวุธเนี่ยครับ Metal Knight ก็จะทำ damage DOT ได้ 50% แต่ถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ยก็จะทำ damage DOT ได้ 100% นะครับดังนั้นคือถ้าอัปเกรดอาวุธเป็น 3 ดาวเนี่ยก็จะมี Phoenix Man ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนี้นะครับทำ damage ได้มากที่สุดเลย ส่วน Metal Knight เนี่ยก็จะไปตกอยู่อันดับ 2 แทนแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะครับไม่ใช่ damage ที่ทำได้นะครับแต่จะเป็นจำนวนที่เราสามารถสร้างสถานะเผาไหม้ใส่ศัตรูได้ใน 1 ครั้ง เพราะว่าตัว Metal Knight เนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดเผาไหม้ได้แค่ตัวเดียวในการโจมตีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นหวยมันก็จะไปตกที่ G-Not ร่าง SSR นะครับที่มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดเผาไหม้สูงสุดได้ 4 ตัวเลย แล้วก็ Phoenix Man อีกตัวหนึ่งที่มันจะโจมตีตัวหลัง 3 ตัว แล้วก็ตัวอื่นบางตัวอย่างพวก SR SSR บางตัวนะครับที่ไม่ใช่มาจากตัวดำอย่าง Phoenix Man หรือ Genos SSR ที่ยังเข้าเกณฑ์อยู่นะครับ ทีนี้เรามาในฝั่งของตัวที่สร้างสถานะบาดเจ็บกันบ้างนะครับ ตัวที่สร้างสถานะบาดเจ็บได้เป็นจำนวนที่เยอะที่สุดในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 2 ตัวนะครับก็คือเมทัลไนท์ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวก็คือทัตสึมากิครับเวอร์ชัน1แต่ว่าทัตสึมากิเนี่ยอันนี้ต้องอัปเกรดอาวุธเป็นเลเวล3ก่อนนะครับถึงจะทำได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อัปเกรดอาวุธเป็นเลเวล3เนี่ยก็จะทำได้มากสุดแค่ 4 ตัวเป็นในลักษณะไม้กางเขนนะครับส่วนซอมบี้แมนเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเป็นตัวเดียวเลยที่ทำให้ damage เพิ่มเติมจากสถานะนี้เนี่ยโดนไปเท่านึงเลยนะครับก็คือว่าพอสร้างสถานะบาดเจ็บใส่ใครแล้วใครไปตีซ้ำเนี่ยก็จะโดนไปเท่านึงเต็มๆเลยนะครับเป็นตัวที่สร้างสถานะบาดเจ็บแล้วโดน extra damage แรงที่สุดนะครับในกลุ่มที่สร้างสถานะบาดเจ็บได้ด้วยกันทั้งหมด สรุปแล้วก็คือเมทัลไนท์เนี่ยหน้าที่ของมันเหมาะจะเป็นการเปิดให้อีกฝ่ายติดสถานะบาดเจ็บและใช้ passive คอย buff ให้เป็นหลักนะครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเน้นไปที่ค่า speed กับฮิตเป็นหลัก เพื่อที่ว่าจะได้ใช้สำหรับเปิดใส่อีกฝ่ายให้ติดสถานะก่อน แล้วก็ค่าฮิตเนี้ยจากที่ผมลองดูเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นค่าที่เพิ่มโอกาสให้อีกฝ่ายติดสถานะ debuff มากขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าต้องการเน้นเป็นเซตจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆชุดนักบวชหรือว่าชุดเดรสก็โอเคครับเพราะว่านักบวชเนี่ยจะทำให้ค่า speed เพิ่มขึ้นในขณะที่ชุดเดรสจะทำให้ตัวหลังมีโอกาสติดสถานะแบบตัวหลักเพิ่มขึ้น 50% แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าตัวหลังจะติดทั้งแถวนะครับหมายถึงว่าตัวข้างหลังของเป้าหมายหลักตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่จะติดสถานะ debuff ยังไงก็ตามแต่เซตอุปกรณ์ที่ผมแนะนำมานี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าลองเปรียบเทียบกับ YouTube ท่านอื่นๆ ก็อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางท่านก็แนะนำพวกเซตที่เน้นพลังโจมตีก็มี ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าทางคุณผู้ฟังอยากจะไปประยุกต์ใช้ยังไงกันนะครับ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในแบบของมันหมดรวมไปถึงอุปกรณ์ item set ด้วยเหมือนกัน เพราะผมเองเนี่ยบางครั้งผมก็ชอบใช้เซตที่เพิ่มพลังโจมตีเหมือนกัน เพราะว่า ulti ของเมทัลไนท์เนี่ยมันดูแล้วมันทรงพลังดี จนบางทีผมก็อยากให้เมทัลไนท์เนี่ยเป็นฝ่ายล้มอีกฝ่ายได้มากกว่าใช้ตัวทำ damage หลักล้มอีกฝ่ายแทนก็มีครับ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของการฟอร์มทีมนะครับ ถ้าสายฟรีคนไหนมีเมทัลไนท์ก็จะมีตัวที่ขาดไม่ได้เลยอย่างทัตสึมากินะครับ เพราะว่าตัวนี้จะจับคู่กับเมทัลไนท์ดีมาก เนื่องจากว่ามันจะทำให้ทัตสึมากิโจมตีอีกฝ่ายได้แรงขึ้น ก็เรียกว่าทวีคูณเลยครับ แถมความสามารถของเมทัลไนท์กับทัตสึมากิก็เรียกว่าเกื้อหนุนซึ่งกันและกันในระดับหนึ่งด้วย แต่ ID ของผมตอนนี้ยังไม่มีทัตสึมากินะครับ พยายามจะสุ่มหาหลายรอบแล้ว ก็เลยหาตัวทำ damage อื่นอย่างคิงหรือไม่ก็โกเกสึมาแทนไปก่อน ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นผมจะได้ลองเอามา test กันให้ดูกันครับ หรือว่าจริงๆแล้วผมควรจะไม่เสียดายดี ตัวฟรีผมไม่มีแต่มีแต่ตัวไม่ฟรี <laughs> ชักจะไม่แน่ใจแล้วนะครับ แต่ยังไงผมก็คิดว่าไม่ใช่แค่ทัตสึมากิตัวเดียวหรอกครับที่ฟอร์มทีมได้ เพราะในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็จะมีอย่างฟินิกแมนเข้ามาด้วย ซึ่งถ้าผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองจับมาฟอร์มทีมกับเมทัลไนท์แล้วก็ราชาใต้ดินที่ผมมีอยู่ดูนะครับ เผื่อว่ามันจะ work ได้ เพราะยังไงซะเมทัลไนท์มันก็ยังมี debuff effect เกี่ยวกับเผาไหม้อยู่ด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการหยิบตัวเก่ามาเล่าใหม่ให้ฟัง เผื่อว่าจะมีโอกาส return กลับมาให้ซื้อกัน ถ้าคุณผู้ชมชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีตรงไหนอยากติชมก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ส่วนข้อมูลของผมถ้าเกิดว่ามีตรงไหนตกหล่นยังไงไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะขุดตัวเก่าๆมารีวิวให้ฟังกันอีกนะครับ สวัสดีครับ